คันที่จอดคันแรกของเราคันนี้นะคะเป็นพี่ใหญ่เลยก็คือในตระกูลปิกอัพนั่นก็คือ เป็น Isuzu D-Max V-Cross นะคะ 4x4 นะตัวนี้เป็นสีเทา Opaque หรือว่าหลายๆคนเรียกว่าสีเทาลัมโบนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจุดพิเศษที่ให้มาในรถรุ่นใหม่ปี 2023 นะคะนั่นก็คือเทคโนโลยีใหม่นะคะเทคโนโลยี ADAS นะคะซึ่งคอนเซปต์หรือว่าธีมของรถรุ่นนี้ของเราก็คือจะเป็น Isuzu D-Max Magic Eye นั่นเองนะก็คือจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีตาสองตาอยู่ข้างบนตรงนั้นมาอยู่ข้างๆน้องคนสวยนะคะตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่ ที่ตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้นี่ค่ะตรงนี้ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะจัดระบบตัว ADAS ให้นะคะ เป็นเทคโนโลยี ความปลอดภัยในการขับขี่ขั้นสูงจัดให้ในเกรด M ทั้ง 4x4 และก็ 4x2 นะคะ เดี๋ยวไปดูรอบๆโดยรอบโดยรอบ คันนี้มี Magic Eye นะคะแล้วก็ 4x2 คันนี้ด้วยนะคะ